ใส่นมนะคะ นมสด ค่ะนี่ก็ได้แล้วนะคะนี่ ข้าวกับอะโวคาโดเนี่ยนะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้หั่นหอมนะคะ แสบตามาก คิดเมนูง่ายๆนะคะทำอยู่บ้านวันนี้เฟิร์นจะทำเมนู ข้าวหมกไก่นะคะ ให้บาบ้าชิมดูว่าบาบ้าจะชอบหรือเปล่า น่าจะชอบเพราะ นางชอบกินเครื่องเทศนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเครื่องปรุงนะคะมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะนี่ก็คือเฟิร์นจะหมักไก่ก่อนเลยนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องเทศนะคะ มียี่หร่า มีกานพลู ลูกผักชี พริกไทยดำนะคะ ลูกเฮนนะคะ เฟิร์นเจอเม็ดเดียว ลืมซื้อนะคะ แล้วก็มีลูกกระวาน ใบ กระวาน แล้วก็นี่นะคะ แท่งอบเชยนะคะ แล้วก็ผงก็จะมีผงขมิ้นนะคะ พริกปาปริก้า หญ้าฝรั่นค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เฟิร์นรวมกันเป็นสาม สามถ้วย เพราะว่าจะปั่นรวมกันนะคะ ก็มีหอมแดง แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็ขิงนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเอาอันนี้นะคะ ไปปั่นรวมกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดเครื่องเทศนะคะ คั่วให้เครื่องเทศหอมนะคะ คั่วไฟกลางๆนะคะ พอมันเริ่มออกกลิ่นนิดนึงเราก็ใส่ ที่เหลือลงไปคั่วเลยค่ะ คั่วให้หอมเลยนะคะ อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะ หอมมากเลย เฟิร์นจะเอาอันนี้นะคะ ไปปั่นรวมกันนะคะ ปั่นให้เป็นผงหรือใครไม่มีเครื่องปั่นก็ตำนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นผงเครื่องเทศนะคะ นี่นะคะเราก็เอาทั้งสามอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผสมกันเลยนะคะ ค่ะก่อนอื่นเรามาหมักไก่นะคะ เราก็ใส่ เครื่องเทศทั้งหมดนะคะ ลงไปเลยค่ะ อันนี้ส่วนผสมต่อไก่กิโลครึ่งนะคะ อันนี้เกลือเฟิร์นเอาไปปั่นกับเครื่องเทศนะคะ เป็นเกลือทะเลจะได้ไม่เค็มมากค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โยเกิร์ตนะคะ หนึ่งถ้วยใหญ่ แล้วก็ขยำเลยค่ะ จริงๆแล้วมันต้องเอา โยเกิร์ตกับเครื่องเทศลงไปขยำกันก่อนแล้วค่อยเอามาใส่ไก่เฟิร์นก็ลืม ขยำให้เข้ากันเลยนะคะ หมักไก่เอาไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือใครจะหมักนานกว่านั้นก็ได้ค่ะ ยิ่งหมักนานก็ยิ่งอร่อย ตอนนี้หิวหนุ่มๆหิวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวแรปเอาไว้นะคะ แล้วก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ในระหว่างที่รอไก่นะคะ เฟิร์นก็จะมาเจียวหอมนะคะ อยู่ตุรกีนะคะ ไม่มีหอมแดงแบบบ้านเรานะคะ เฟิร์นก็เอา มาซอยนะคะ แล้วก็มาชุบให้มันแบบดูดซับความชื้นนะคะ เพราะว่าน้ำมันเยอะมากๆเลยค่ะ ใครอยากจะตากลมนะคะ ยิ่งดีนะคะ แต่ว่าลืมไม่ได้ตากนะคะ เฟิร์นไม่ได้ตาก ก็ได้แห้งในระดับหนึ่งนะคะ ใช้ไฟอ่อนกลางๆนะคะ เจียวหอมจนกว่าจะเหลืองนะคะ เอาขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะได้น้ำมันหอมเจียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำ เดี๋ยวเฟิร์นจะทำการจี่ไก่นะคะ เอาไก่ที่เราหมักไว้ เอามาจี่ในกระทะ นี่นะคะ ก็ถ้าเราได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาไป พักไว้ในหม้อแล้วก็ทอดต่อไปนะคะ จนหมดนะคะ ค่ะทุกคนจะเห็นนะคะว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นปิดไฟก่อนนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะ ใส่น้ำน้ำที่หมักนะคะ ที่มันเหลือจากไก่ เฟิร์นจะใส่ไปหมดเลยนะคะ ใส่ กระเทียมที่เราปั่นไว้ตอนแรกนะคะ กระเทียมขิงแล้วก็ หอมแดงนะคะที่ปั่นเอาไว้ เดี๋ยวเฟิร์นจะเอามาผัดนะคะ ใส่เนยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะลงไปค่ะ ค่ะพอมัน เดือดนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเอาไก่นะคะลงไป ทีละชิ้นนะคะ ใส่นมนะคะ นมสด เฟิร์นใส่ครึ่งลิตรนะคะ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่าไก่จะเปื่อยค่ะ ค่ะ เฟิร์นลืมใส่ นี่นะคะ หัก แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ พอมันเดือดเราก็ลดไฟนะคะ แล้วก็ปิดฝา ค่ะทุกคน เราก็ได้แล้วนะคะ ไก่นะคะ เราตุ๋น ตุ๋นในน้ำนมสดเครื่องเทศนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นก็จะตักใส่ในหม้อเอาพักเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำอันนี้นะคะ มาหุงข้าวค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่เฟิร์น คิดทำขึ้นนะคะ อาจจะทำไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นปิดไฟนะคะ เฟิร์นเอาข้าวซาวน้ำนะคะ ถ้าใช้ข้าวเก่าได้ยิ่งดีนะคะ อันนี้เฟิร์นเอาไป ซาวแล้วก็ ซาวสามน้ำเลยนะคะ เพราะว่าเฟิร์นไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นข้าวใหม่ข้าวเก่า เอายางออก ก็เลยต้องซาวเยอะหน่อย ทีนี้เฟิร์นก็จะตัก ใส่เลยนะคะ
มัน มันไม่หอมอะไรอ่ะ
หอมข้าวลูกน้องกินข้าวไหมครับ
มามีดูหนังได้ไหมอ่ะ
ครับ ได้ครับ
มามีทำไมมีป๊อปคอร์น มามี
ฮะ
ทำไมไม่ทำป๊อปคอร์นนะ
อ่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวมามีทำให้นะลูก
มามีทำป๊อปคอร์นได้ไหมอ่ะ
ยังไม่ได้ลูก ให้มามีทำกับข้าวก่อน
ยังไม่ได้
นี่นะคะ เฟิร์นก็คนนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเฟิร์นจะเติมน้ำนะคะ ให้มีความสูง หนึ่งข้อนิ้ว ตามแบบที่เราหุงข้าวกันปกติอะค่ะ อาจจะแบบให้ ลดลงนิดนึง เผื่อข้าวแฉะนะคะ แล้วแต่ข้าวของแต่ละคนนะคะ ถ้าใครข้าวบ้านข้าวบ้านใครแฉะนะคะ ก็ใส่น้ำลดลง ข้าวเก่านะคะ ก็ใส่น้ำตามที่ทุกคนเคยหุงเลยนะคะ เสร็จแล้วเฟิร์นก็จะเปิดไฟแล้วก็ปิดฝา ให้มันเดือดนะคะ แล้วก็ลดไฟลงต่ำสุดเลยค่ะ ค่ะนี่ก็ได้แล้วนะคะนี่ ข้าวที่เราหมก เรา หุงเอาไว้จริงๆเราต้องรอประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ข้าวมันถึงจะแบบเวลาตักแล้วมันจะร่วนอันนี้ก็แบบ มันยังร้อนอยู่มันก็จะแบบออกแฉะๆนะคะ แต่พอมันเย็นตัวแล้วมันก็จะแบบเรียงเป็นเม็ดนะคะ หนุ่มๆนะคะหิวแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟกันเลยนะคะเฟิร์นไม่รอแล้วนะ <laughs> ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเสิร์ฟก่อนนะคะ นี่
อันนี้
แล้วก็โรยด้วย นี่อ่ะ
อยากชิมอ่ะ
อยากชิมอยากชิมเหรอลูก
อือฮะ อยากชิม อันเนี้ย
อือหือ
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาอะไรลูก
อันเนี้ย
อืม
อยาก อยากกินอยากชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวมามีตักให้นะลูกนะ
ให้แม่ชิมเร็วๆแม่ เร็วๆให้แม่ อยากชิม
นี่ไงอ่ะเอาไก่ให้น้องอ่ะ
อยากชิมเอามาอยากชิม อยากชิม
This is mine.
Yeah.
Okay. Is it spicy enough?
มามีผม
Yes. <laughs>
ผมของใครอะ
ผมของมามีลูก
I not give you this, huh? You, I keep it for myself. <laughs>
มามี
อะไรลูก
อยากชิมเลย
Okan güzel mi?
Hı hı. Ama sıcak abi.
อันนี้
เอาอันนี้เหรอโอเคน้องอยากกินอะโวคาโดเหรอลูก
แตงกวาเกาเนี้ย ปันนี้ชิมอันนี้กิน ก็จะกิน
โอ้แมทเก่งจังเลยแมทกินอะโวคาโดด้วย
อยากชิมอยากชิมก่อน
อันนี้มันร้อนเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อยากชิมอยากชิม อยากชิม อยากชิม
เอานี้ด้วยไหมเอาหอมด้วยไหม
เอามาเอา
เอาไม่ชอบกินเหรอ
แม่ไม่ชอบวันนี้แม่ชอบวันนี้
เดี๋ยวเป่าก่อน ข้าวกับอะโวคาโดเนี่ยนะ อืม Nasıl?
Güzel.
บ๊อบชอบ
บาบาชอบ
เอาข้าว
เอาข้าวนะลูกนะมามีตักข้าวให้น้องนะ
อยากมาเอาเนี้ย
อันนั้นน่ะอร่อย
อยาก ไม่ชิม
แม่ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ กินหรือยัง เมื่อกี้กินหรือยัง
กินแล้ว
ไม่ชอบเหรอ
ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบ
ไม่ชอบครับ
ชอบ
อ่ะ เมื่อกี้กินอะไร กินข้าวเหรอ เก่งมาก นะให้มีลองชิมไหม อืม อร่อยมาก ทุกคน อร่อยมากเลย สูตรนี้ค่ะ
อืม อืม
<laughs> การันตีโดยน้องแมท แมทบอกข้าวไม่อร่อย แตงกวาอร่อยกว่า
อร่อย
อร่อยไหนพูดที่อร่อยครับ
กินอยากกินไม่ชอบไก่ชอบข้าวอ่ะ ไม่ชอบไก่อ่ะ แม่ไม่ชอบไก่
กินไปลูก
แม่ไม่ชอบไก่แม่ไม่ชอบไก่อ่ะ มาไม่ชอบไก่ ชอบอันเนี้ย
ฮะ
อันเนี้ยแม่ชอบ
อ๋ออยากกินข้าวเหรอ
อือฮึ
ค่ะ หลังกินข้าวสักพักนะคะ แล้วก็มาดื่มชากันนะคะ บาบ้านะคะ เป็นคนต้มเพราะว่าวันนี้เฟิร์นบอกว่าเฟิร์นไม่ไหวจริงๆเหนื่อยมากๆนะคะ เหมือนจะไม่สบายนะคะ พอร่างกายอ่อนแอก็จะ ไม่ค่อยสบาย บาบ้าก็เลย ต้มชาให้พวกเรากินนะคะ น่ารักมาก <laughs>
ให้แม่ชายให้แม่เสือ
Heh. Al. Sen istiyor musun limon?
อ่าฮะ
Al.
เอาสองอัน
ใส่ เลมอนฝานนะ คะ
Mert limon istiyor mu? Sokma elini oğlum. Ha.
แม่มีสองอันสีแดง
Karıştır. Hmm.
เอ่อทุกคนจะบางคนอยากรู้นะคะว่า เด็กๆดื่มชาได้ไหม
บอกว่า
คนตุรกีนะ
ดูหน่อย
คะ
Ha, tamam.
บางคนให้ให้เด็กตัวเล็กๆนะคะ กินชาแต่ว่าเป็นชาที่เจือจางจน
เลมอน
แทบจะไม่เหลือรสชาเลยนะคะ
มาเมีย
แต่ว่าคือว่ามันเป็นชาดำมันก็เลยจะออกสีมากนิดนึงนะคะ
มาเมีย เลมอน มาเลมอนนะ
เลมอนลูก คนตุรกีนะคะ ประเทศตุรกีเนี่ย เป็นประเทศที่บริโภคชามากที่สุดในโลกนะคะ ดื่มชา คือมันอยู่ในแบบมันอยู่ในสาย
บาบาเลมอน
Sevdin mi?
เลือดของคนตุรกีที่จะต้องดื่มชานะคะ
บาบา
ดื่มชาไม่ว่าจะเป็นชาดำ
เลมอนแหละ เลมอน
ชา อื่นๆนะคะ
That's mom.
ชาจากสมุนไพรนะคะสรรหามาดื่มมากๆเลยค่ะคนตุรกีเขาเชื่อว่าเพื่อสุขภาพนะคะแล้วเขาก็จะไม่
Hangi renk?
Hayır.
ชอบกิน
Bu.
เย็นนะคะที่ตุรกีจะหาซื้อน้ำที่มีน้ำแข็งยากมากๆเลยนะคะขนาดหน้าร้อนเขายังแบบให้โคลาแบบ
Baba ne yapıyorsun?
น้ำแข็งน้อยมากหรือบางคนก็ไม่ใส่เลยนะคะกาแฟนะคะกาแฟปั่นก็เขาก็ไม่นิยมดื่มนะคะเขาบอกว่ากินแล้วมันก็จะป่วยนะคะเขาจะนิยมดื่มกาแฟร้อนไม่ว่าจะหน้าร้อนหรือหน้าหนาวค่ะพอเฟิร์นไปซื้อกาแฟปั่นหน้าหนาวนะคะเด็กเด็กบา
Böyle.
ริสต้านะคะมองหน้าแปลกนะคะ
Tamam bırak. When we was a child, there is not much different chocolates like now. So also it's expensive. So our family buy these biscuits. This biscuits is very cheap. Yeah, cheap. And this is Turkish delight. And you make sandwich.
แซนด์วิช
Sandwich. <laughs> Like this. You a little bit squeeze like this.
อืม
Squeeze and you
อืมนี่นะคะขนมสมัยบาบ้าตอนเด็กๆนะคะขนมปังนี้คือคนชนบทนะคะเขาก็จะกินแบบต้องมีติดบ้านนะคะทุกบ้านเลยนี่นะคะขนมปังเนี่ยและตรงกลางก็จะเป็น Turkish Delight นะคะแล้วก็บาบ้าก็จะแบบบีบให้มันเป็นแซนด์วิช นะคะ
Ya ben de.
นี่คือขนมแบบโบราณมากๆเลยนะคะ
Test.
ลองชิมนิดนึงเป็นมารยาทให้บาบ้าอืมอร่อยนะ
Yeah.
เหมือนกินขนมปังขนมปังปี๊บอะค่ะที่มันมีไส้สับปะรดกวนอยู่ตรงกลางค่ะกินเหมือนกันเลยค่ะแต่มันอันนี้มันเป็นมันเป็นรสส้มนะคะอันนี้เป็นบาบ้าเอารสส้มมาให้เฟิร์นนะคะกินคล้ายๆกันเลยค่ะ
Bana şema.
I
Şema.
I put one for myself because I diet, you know. <laughs> I not eat much. <laughs>
ของคำมีเลมอน
มันก็
ของคาเลมอนอันนี้ของมามีเป็น
Yeah.
orange
Orange.
มันก็
This one, rose.
rose เหรอ
Mm.
อ่าอันนี้ไส้กุหลาบของแม่ไส้ rose
Mm. Mm.
แม่กินอันนี้ไหมลูกอันนี้อร่อยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้รสส้ม
เขาชอบเหรอ
อืมเอามา
กินกินไหนอ่ะ
เนี่ย
กินไหน
Gül mü o gerçekten?
Hmm? Hmm?
Gül mü? Çilek değil mi o?
Uh-huh, oh, good. Which one?
พันช่วย มาเนี่ย
Green one. Green one. Apple or mint can be.
อืม
ช่วย
Elma o. Elma.
Elma.
คนช่วยเร็วช่วย
อืม
Mm. Ye oğlum.
Mert.
Ye.
ช่วย
Mm.
ช่วยช่วยหมอมีกินแมทบอกพี่โอคานว่าช่วยช่วยหมอมีกินหน่อยหมอมีกินไม่ไหวแล้วอะไรลูก
ไม่
พี่โอคันเก่งไหมลูก
กินหมด
อะไรนะ
โอคังกินหมด
พี่โอคันกินเก่งไหม มันกินไม่ไหว <laughs> ทำไมทำอะไรกันลูก ดูแม่ทำอะไร ทำไมอ่ะ ไม่อร่อยเหรอ ตกลงอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย
อร่อยครับสิลูก ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้กดไลค์ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย